รางวัลโล่ซูเปอร์โมเดลผ้าไทยจำนวนสามรางวัลขึ้นครับ จากนั้นก็จะเป็นพื้นเมืองหมู่ที่แปดบ้านชาติตำบลนาคูอำเภอเมืองนะผู้สนับสนุนการขับเคลื่อนโดยการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยน
ผู้นำอาสาวงชา มันจะเป็นโล่รางวัลชิงพระราชทานด้วย แล้วก็ของกรมรวมกับ สิบเจ็ดนี้ด้วย ไม่ต้องไม่ต้องให้ใครมาแต่งมาเลย เดี๋ยวเขาจะนั่น
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดผลงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
นี่ ผมผมจะผมจะบอกให้ให้เด็กยาวตลอด
น้ำสมุนไพรทุกท่านได้ชิมนะครับ และก็จะเป็นนิทรรศการท่านประจักษ์จอมพลักษ์ที่ปรึกษาพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ปีพัฒนาชุมชนไปต่ออย่างไรนะครับผมก็ถือว่ามีข้อสรุปเป็นอย่างดีพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยท่านอุทัยสิงห์ทองก็ได้
กระทรวงมหาดไทย ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ใน
สูงนะครับซึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับที่ได้กล่าว
และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่กรุณานำกลุ่มเครือข่ายที่มีผลงานดีเด่น ประจำการจัดงานมหกรรมรวมพลคนดีแห่งแผ่นดินจังและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่กรุณา
เจ้าท่าอำเภอกมลาไสย สิบตำบลลำห้วยหลัวอำเภอสมเด็จครับ นะครับที่กำลังรับรางวัลก็คือนายสว่างศรีวิชัยนะครับผมเป็น
เงินยายพามัน มันก็ติดกันหั่นล่ะนะ บ่ต้อง เงินยายพา สิไปหามันให้หยัง เดี๋ยวเงินเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอยู่หันยังว่าอยู่หันบอกว่าอยู่หน้าร้าน อืม
อืมคุณบนยังไม่เจอ
ยังครับ
เรียบ เรียบบักฮุงสุกมานี่บักฮุงสุกบ่สุกบักกูดบักหน้าบักกอกเป็นสั่ง มันหลายมันก็เลยหลายแปดสิบกว่า
แม่ละแปดสิบแล้วยังเดี๋ยว ไม่เห็นแล้วก่อนเนาะ
ครับผมซึ่งตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานปลัดจากองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโดนนะครับต้องขอแสดงความยินดี
กำลังค่ะ
ครับ เนี่ย ตั้งร้านขายได้
เดี๋ยวด้วย
อ่านี่ครับ
กระเจียวบอกพี่ ทำไมมันอันแบบโคโลเลยล่ะ
เป็นผ้าครามแต่ว่า
นี่คืออะไรคะนี่
ใช่ไหม